การโอนหุ้นนะครับ มันจะมีอยู่ 2 กรณี กรณีแรกเนี่ยก็คือพ่อหรือแม่โอนให้ลูก หรือ สามีภรรยาโอนให้กัน แบบแรกเนี่ยก็คือคนที่จะโอนเนี่ยติดต่อทางโบรกเกอร์ไปนะครับ แล้วเขาก็จะส่งแบบฟอร์มการโอนหุ้นเนี่ยมาให้เรากรอก แล้วเราก็ส่งแบบฟอร์มอันนั้นเนี่ยที่เป็นตัวจริงกลับไปพร้อมเอกสารประกอบให้กับโบรกเกอร์นะครับ เอกสารประกอบเนี่ยก็เช่นสำเนา ทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน แล้วส่วนเพิ่มเติมก็คือถ้าเป็นสามีหรือภรรยาที่จะโอนให้กันเนี่ย ก็คือจะมีสำเนาทะเบียนสมรส แต่ถ้าเป็นพ่อแม่โอนให้ลูกอะครับ ก็จะมีใบแจ้งเกิด นอกนั้นเนี่ยพอเราส่งเอกสารไปแล้วครับ ก็หมดหน้าที่เราละ โบรกเกอร์เนี่ยเขาก็จะแจ้งเรื่องต่อไปให้ตลาดหลักทรัพย์นะครับ ส่วนกรณีที่2เนี่ย ก็คือเป็นกรณีอื่นๆที่ไม่ใช่กรณีแรกนะครับ เช่น ถ้าเป็นลูกจะโอนให้พ่อแม่ หรือแฟนกันที่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเนี่ยจะโอนให้กันนะครับ พี่น้องจะโอนให้กัน เพื่อนสนิทจะโอนให้กัน เนี่ยจะเข้าข่ายกรณีที่2หมดเลยนะครับ ขั้นตอนก็คือเราติดต่อโบรกเกอร์ไปนะครับ ให้เขาส่งแบบฟอร์มมา แบบฟอร์มนี้คือเป็นแบบฟอร์มที่จะเปลี่ยนจากใบหุ้นอิเล็กทรอนิกส์กลายเป็นใบหุ้นกระดาษนะครับผม แล้วพอเรากรอกแบบฟอร์มแล้วส่งกลับไปที่โบรกเกอร์แล้วเนี่ยโบรกเกอร์เขาก็จะแจ้งเรื่องไปทางตลาดหลักทรัพย์นะครับ ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็จะ โอนใบหุ้นกระดาษเนี่ยมาให้เรา ที่อยู่ที่เราระบุเอาไว้นะครับ พอเราได้ตัวใบหุ้นกระดาษแล้วเนี่ย เราก็ต้องไปทำเรื่องต่อที่ตลาดหลักทรัพย์โดยตรงนะครับ พร้อมกับคนที่เราจะโอนหุ้นให้ด้วยนะครับ ต้องเตรียมบัตรประชาชนไปทั้งคู่นะครับผม แล้วก็ใบหุ้นกระดาษอันนั้นนะครับผม แล้วพอเราทำเรื่องตรงนั้นเนี่ย ตลาดหลักทรัพย์ก็จะ ประทับตาเป็นพยานให้เรานะครับ ว่าเราโอนหุ้นให้กับคนที่เราต้องการจะโอนให้ ทุกอย่างเนี่ยก็จะเรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าแบบแรกเนี่ยมันจะ ง่ายกว่ามากเลย เพราะว่า เราไม่ต้องเสียเวลาทำใบโอนหุ้นอะไรกระดาษอะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็ติดต่อแค่โบรกเกอร์ แค่ต่อเดียวจบ โดยที่ผู้รับโอนเนี่ยไม่ต้องยุ่งอะไรมาก แค่มาเซ็นตัวแบบฟอร์มอะไรให้เรานิดเดียวนะครับ ส่วนแบบที่2เนี่ยก็ยุ่งยากอย่างที่อธิบายไปเนาะ มีทั้งต้องติดต่อโบรกเกอร์ ติดต่อตลาดหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็ต้องทำเรื่องเปลี่ยนไปใบหุ้นกระดาษ แล้วก็ไปที่สถานที่จริงที่ตลาดหลักทรัพย์พร้อมกับผู้รับโอนครับผม